สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะสมรศรีนำเล่นกลุ่มบาคาร่านะคะทุกคนคะเออใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะก็สามารถ แอด เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส มาเลยนะคะทุกคนคะตามลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้เลยนะคะทุกคนคะโอ้โหค่ะดูมังกรนะคะทุกคนคะตั้งแบบสุดยอดมากนะคะปอกเก้าอีกแล้วจ้าบวกอีกแล้วนะคะทุกคนคะบวกไปที่พันห้านะคะทุกคนคะยั่วๆจ้าแม่จ๋าเออมาดูซิวันนี้นะคะทุกคนคะใครบวกกันเท่าไหร่นะคะเออบวกกันที่สามร้อยสี่ร้อยโอ้โหหมื่นห้ายั่วมากแม่ดูค่ะ ไม่ได้เฟกนะคะไม่มีหน้ามานะมีหน้าหมื่นห้าสี่ร้อยนะคะสามพันนะคะทุกคนค่ะเออเลิศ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 นะคะทุกคน เออไปต่อที่แดงนะคะใครที่อยากเข้ากลุ่มกับสมรศรีนะคะก็สามารถทักมาหาสมรศรีได้เลยนะคะทุกคนค่ะตามลิงก์แอปข้างล่างได้เลยนะจ๊ะเออใครที่สามารถจะได้สูตรฟรีไปเล่นนะคะทุกคนค่ะก็สามารถบอกได้นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวให้สูตรไปเล่นฟรีๆเลยจ้าเผื่อเวลานำเล่นก็มาตามนะคะทุกคนค่ะมีการนำเล่นทุกวันทุกรอบเลยนะคะทุกคนค่ะ ไม่เหงาแน่นอนค่ะอยากได้ตามไปกินข้าวกินขนมสิ้นเดือนปีใหม่นี้เตรียมตัวเลยค่ะมีแจกทองด้วยนะคะทุกคนค่ะ เฮ้ยอย่าตัดนะลูกโอ้โหเสมอนะคะยั่วมากจ้ะแม่จ๋าเออพอเสมอแล้วก็ก็พอแค่นี้นะคะทุกคนค่ะเออขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะใครที่อยากเข้ากลุ่มก็อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะอย่าลืมนะจ๊ะช่วงนี้สวัสดีค่ะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ